วัสดีนะครับ สวัสดีเช้านี้เช้าวันพฤหัสนะครับ ที่ 14 เมษายน 2565 คริสตศักราช 2022 เวลาตอนนี้ก็ 07:10 นาทีครับ วันนี้ตั้งน้ำนะครับ ตั้งน้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรความหมายก็คือน้ำสต๊อก น้ำที่ผมต้มใบเตย น้ำสต๊อกครับ อย่างนี้ครับผม ให้ดูตัวอย่างนี่ครับ น้ำต้มใบเตย และก็ต้มตะไคร้นะครับ ต้มน้ำตะไคร้กับใบเตยที่ต้มทานในแต่ละเช้า เป็นน้ำสต๊อกทำเป็นน้ำซุป วันนี้จะมาอ่อมปลานิล ใช้คำว่าอ่อมนะครับ อ่อมปลานิลนะครับ ในนี้ก็มีเครื่องเทศนะครับ มะกรูด แล้วก็กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะครับ พริกซอย หัวหอมแดงนะครับ เป็นลูกๆใส่เข้าไปนะครับ ข่าตะไคร้ว่ากันไปครับ เป็นน้ำซุปครับ เบื้องต้นเราจะใส่น้ำพอไอ้นิดๆหน่อยๆครับ พอคลุกคลิกก็อย่างนั้นเถอะนะครับ แล้วก็จะใส่ผักในนี้ก็จะมีผักขะแยงแล้วก็ผักชีนะครับ ผักชีลาว ผักชีลาวบ้านเฮานะครับผม นี่ครับ นะครับ นี่เราจะใส่นะครับ อ่อมปลานิลนะครับ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ปลานิลลงไปนะครับ เนี่ยปลานิลที่ซื้อมาครับ โอ้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ปลากระพง ไม่ใช่อ่อมปลากระพงครับ เปิดผิด <laughs> เปิดผิด อันนี้ปลากระพงครับ หยิบผิด หยิบผิด เนี่ยของแท้ครับ ปลานิลนี่ครับ จะอ่อมปลานิลนี่นะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราใส่เลย ปลานิล3ตอนนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่แบบไม่ต้องคนนะครับก็เร่งไฟอีกหน่อยนะครับ คำว่าอ่อมเราจะมาใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เครื่องปรุงเรายังไม่ปรุงนะครับซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวนำร่องนะครับ แล้วก็ซอสน้ำมันหอย ต่อมานะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าขาดไปเสียไม่ได้คือน้ำปลาร้านะครับ ไม่งั้นไม่เป็นอ่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน ระยะหนึ่ง น้ำฟดแล้วครับผม น้ำเดือดแล้ว ภาษาอีสานว่าฟด ไม่ใช่ฟดไม้นะครับ น้ำเดือดนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ข้าวคั่วลงไปก่อน ใส่เลยข้าวคั่วครับ ปรุงเข้าไปนะครับ ถ้าใส่เยอะเกินไปใส่หลายเกินไปพุนดามันแยะ แยะนี่คืออะไรภาษาไทย แปลให้ฟังนะครับ ก็คือมันจะอะไรอ่ะ มันจะไม่รู้นะ ภาษาไทยแปลว่าอะไร ภาษาอีสานว่าแยะนะครับ ใส่หลายมันแยะ <laughs> ใส่ผักเลย ใส่เยอะๆ ผักขะแยงหอมอยู่แล้ว ผักอีตูผักอะไรมีหมดนะครับ แน่นอนเราต้องเติมน้ำอีกครับ เดี๋ยวเรารอผักยุบ ก็จะเป็นการที่พอดีนะครับ นี่ครับ ในการปิดฝาไว้ก่อน อีกสักครู่